ไม่ช่วงเช้าตรู่ก็ช่วงสายๆของวันเสาร์ ครูนองครูวัยสี่สิบกว่าในโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งของหมู่บ้านที่อยู่ติดกับตีนดอย แกมักจะใช้เวลาช่วงวันหยุดเข้าไปท่องเที่ยวในป่า หากว่าไม่ได้กลับไปเยี่ยมลูกเมียที่บ้านเกิด ที่อยู่ในตัวเมืองของจังหวัดพิษณุโลก แรกๆที่เข้ามาบรรจุที่โรงเรียนแห่งนั้นใหม่ๆแกมักจะเห็นชาวบ้านแบกปืนหรือไม่ก็สะพายตะกร้าเดินเข้าป่ากันประจำไม่เว้นแต่ละวัน เป็นที่แปลกใจและแปลกใหม่สำหรับแกมาก ไม่เคยเห็นวิถีของชาวบ้านแบบนั้นมาก่อนเพราะว่าแกเกิดอยู่ในเมืองบรรจุเป็นครูใหม่ๆก็ไปอยู่ตามท้องทุ่งนาซะมากกว่าก่อนที่จะถูกย้ายมาที่โรงเรียนแห่งนั้น เมื่อมีโอกาสในวันหยุดจึงมักจะขอตามชาวบ้านเดินทางเข้าป่าไปอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่การเข้าไปหาของป่าหรือไม่ก็หาเห็ดหน่อไม้หรือไม่ก็ผัก หรือแม้แต่สมุนไพรที่ไม่เคยรู้จักเลยก็ได้มาเรียนรู้เอาที่นี่ จากช่วงแรกๆแกไม่กล้าเข้าป่าลึกมากนัก จนต่อมาก็ขอตามชาวบ้านที่เป็นพรานเข้าไปล่าสัตว์ ได้มีโอกาสเข้าไปนั่งห้างส่องสัตว์อยู่หลายครั้ง ใหม่ๆแกยอมรับว่ากลัวเหมือนกันเพราะบอกไม่ถูกว่ากลัวอะไรเพราะว่าในป่ายามค่ำคืนที่มืดมิด ไปทุกด้านแบบนั้นสุ้มเสียงที่ได้ยินก็พาให้หลอนไปไม่น้อย ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของสัตว์หรือว่าเสียงของอะไร ตอนเด็กๆมักจะได้ยินพวกผู้ใหญ่เล่าให้ฟังว่าในผืนป่านั้นมันน่ากลัวมาก ภูตผีสารพัดชนิดก็รวมกันอยู่ในป่า ทำให้แกรู้สึกหวั่นๆอยู่บ้างในช่วงแรกๆแต่ก็ไม่เคยเจออะไรอย่างที่ได้ยินมาแม้แต่ครั้งเดียว หลายครั้งหลายหนที่ตามชาวบ้านเข้าไปนั่งห้างกลางป่าจากที่กลัวก็เริ่มมีความตื่นเต้นเพลิดเพลิน กลายเป็นว่าชอบความสงบในผืนป่าไปเลย มีโอกาสได้ยิงสัตว์บ้างก็หลายครั้งแม้จะไม่ค่อยชำนาญในการใช้ปืนมาก่อน จนในที่สุดก็ได้ปืนติดตัวกลับมาจากบ้านหนึ่งกระบอกเป็นปืนลูกซองยาวที่พ่อแกเคยใช้สมัยที่เป็นตำรวจเมื่อถึงช่วงเวลาปิดเทอม เพื่อนที่เป็นครูด้วยกันต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้านกลับช่องแต่แกจะกลับไปไม่กี่วันก็จะกลับมาที่โรงเรียนต่อ ลูกเมียแกก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าหลังๆมาแกไม่ค่อยชอบวุ่นวายอยู่ในเมืองมากนัก ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับแกจะได้เข้าไปอยู่ในป่า ตามที่ตั้งใจไว้ได้อย่างสะดวก ไม่ต้องมาคอยห่วงหน้าพะวงหลังช่วงปีแรกๆยังตามชาวบ้านที่เป็นพรานเข้าไปอยู่จนเรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็ว หลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็น สำหรับการเป็นพรานเข้าไปล่าสัตว์หรือว่าอยู่ในป่า นอกจากใช้อาวุธแล้วชาวบ้านก็ยังได้สอนเอาวิชาอาคม ที่ส่วนมากนั้นมีกันทุกคนให้กับแกด้วย ที่แกไม่ค่อยจะเชื่อถือมากนักในเรื่องแบบนี้ แต่ก็จำใจได้เรียนรู้และท่องจำเอาไว้ตามคำแนะนำของชาวบ้าน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัด เพื่อจะไม่ให้เกิดอันตรายหรือว่าผิดพลาดอะไรขึ้นได้ บางอย่างนั้นหมายถึงชีวิตเลยทีเดียว แกก็เลยจำยอมต้องทำตามที่ชาวบ้านนั้นบอกทุกอย่าง จนรู้สึกว่าตนเองนั้นสามารถที่จะเข้าไปเดินป่าส่องสัตว์คนเดียวได้แล้ว ก็เริ่มพาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในป่าเพียงลำพังบ้าง จนรู้สึกว่าในผืนป่าที่มืดมิดก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเอาไว้ แรกๆก็ทำทุกอย่างตามที่ชาวบ้านนั้นสอน แต่หลังๆความที่ไม่ค่อยจะเชื่อถือในเรื่องไสยศาสตร์วิชาอาคมอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ทำพิธีอะไรพวกนั้นอีก แล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีเรื่องร้ายๆอะไรเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว ต่อมาแกก็เข้าป่าเพียงคนเดียวมาตลอด เพราะแกชอบความเพลิดเพลินกับการส่องสัตว์เสียมากกว่า ที่จะเอาเวลาไปล่าสัตว์พวกนั้นมาเป็นอาหารเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ครูนองแกอยู่ที่โรงเรียนนั้นมาจวบจนเข้าปีที่สาม เข้าป่ามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อมีเวลาว่าง คุ้นเคยกับชาวบ้านและป่าเป็นอย่างดีราวกับว่าอยู่มานาน จนเมื่อถึงช่วงปิดเทอมใหญ่อีกครั้ง เพื่อนครูด้วยกันก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ตามภูมิลำเนาของตนเองกันหมด แกเองก็เช่นกัน แต่ว่าแกไปอยู่บ้านพิษณุโลกได้เพียงแค่สามวันก็กลับมาอีก เพราะว่ารู้สึกเบื่อเบื่อวันๆไม่มีอะไรจะให้ทำมากนัก ต่างกับที่โรงเรียนที่มีป่าและธรรมชาติให้เข้าไป ไม่ซ้ำแต่ละที่ เมื่อกลับมาที่บ้านพัก รุ่งเช้าแกก็เดินออกไปทักทายชาวบ้านเหมือนอย่างปกติ ก่อนจะแบกปืนและสัมภาระเสบียงอาหารแห้งและกระเป๋าเป้ ที่สิ่งของพวกนั้นน่าจะอยู่ในป่าได้ถึงสามวันสามคืน เดินดิ่งเข้าป่าไปเหมือนที่เคยทำมา แต่ว่าในครั้งนั้นแกเข้าไปลึกมากกว่าทุกๆครั้งที่เคยเข้าไป เพราะว่าอยากจะสำรวจป่าและสัตว์ใหญ่ๆในแถบอื่นๆด้วย อีกอย่างหลายครั้งที่แกเข้าไปนั่งห้าง เสียงปืนของพรานชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็ทำเอาสัตว์แตกตื่นวิ่งหนีไปก่อนทุกครั้ง ที่แกจะได้เห็นฝูงสัตว์ใหญ่ๆกับเขาบ้าง แต่ก็ยังไม่เคยเห็นเป็นฝูงใหญ่ๆสักที เดินเข้าไปถึงจุดหมายที่ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว แต่ว่ากะเอาเวลาที่เดินนั้นเป็นสัญญาณ เพราะว่าแกไม่เคยเดินลึกเข้าไปในป่าครึ่งค่อนวันแบบนั้นมาก่อน ความรู้สึกว่าน่าจะลึกพอมากแล้ว ก็เลยมองหาต้นไม้ใหญ่ๆเตรียมจะปีนขึ้นไปมัดห้าง แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นนั่งห้างเก่าๆเข้าพอดี ไม่คาดคิดเลยว่าจะมีพรานเคยเข้ามาลึกเหมือนอย่างกับแก ก็เลยตัดสินใจปีนขึ้นไปสำรวจดู สภาพนั่งห้างยังใช้การได้ดีอยู่ แถมความใหญ่ของห้างน่าจะเคยมีพรานไม่ต่ำกว่าสามคน เคยเข้ามาใช้ แกก็เลยยึดเอานั่งห้างนั้นเป็นที่พักซะเลย มีเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตบ้างเล็กน้อยคงจะไม่เป็นไร ล้วงเอาข้าวห่อเนื้อแห้งออกมาจากกระเป๋าเป้แล้วก็นั่งกินมองสำรวจไปจนทั่ว เจ้าของห้างเก่านี่ หาที่มัดห้างได้เหมาะจริงๆความสูงพอดีมองออกไปได้ไกลหมด และมีร่องรอยของสัตว์ป่าที่ผ่านไปมาอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นด้วย ครูนองแม้จะอยู่ในวัยกลางคนแต่การศึกษาที่สูงจึงไม่ค่อยมีความเชื่อถือเรื่องวิชาอาคม ครั้งนั้นก็เช่นกันแกไม่ได้ทำพิธีอะไรตามที่เรียนรู้มาจากชาวบ้าน ตกค่ำ ทุกอย่างก็เงียบฉี่เหมือนกับทุกๆครั้ง มีเพียงแค่เสียงแมลงกีดร้องดังมาเป็นระยะระยะ สามทุ่มกว่าๆเข้าไปแล้วก็ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวใดๆของสัตว์ป่าแม้แต่ตัวเดียว ขยับตัวทีไร ก็ได้ยินเสียงดังเอียดอาดเอียดอาดตลอด แต่ครูน้องแกไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่มันกลับเป็นที่สนใจของอะไรบางอย่างเข้า เจ้าของเสียงฝีเท้าที่เดินย่ำใบไม้แห้งเข้ามาเสียงนั่นตรงดิ่งเข้ามาทางนั่งห้าง ครูน้องก็จ้องตาเขม็งอยู่ว่าจะเป็นตัวอะไรแน่หรือว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน แต่ว่าสิ่งที่โผล่ออกมาจากความมืดนั้นมันเป็นร่างของคน ที่เดินมาหยุดมองขึ้นมาบนนั่งห้าง จนครูน้องแกก็ตกใจว่าใครกันมาเดินมืดๆค่ำๆแบบนี้แถมยังรู้ว่ามีคนอยู่บนต้นไม้ด้วย ก่อนที่คนผู้นั้นจะชี้หน้าด่ากราดครูน้องทันทีว่าครูน้องขึ้นไปทำอะไรบนนั่งห้างของตน แล้วก็ส่งเสียงลั่นร้องสั่งให้ครูน้องนั้นรีบลงมา แสดงท่าทางโมโหสุดขีด ครูน้องเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเวลานั้นคิดได้เพียงแค่ว่า คงจะต้องรีบปีนลงไปจากนั่งห้าง หยิบปืนได้ก็คว้ากระเป๋าเป้เตรียมจะลุกขึ้นปีนลงมาด้านล่าง จู่ๆลูกห้างตรงที่เหยียบก็หักโครมจนครูน้องนั้น ล้มลงก้นจำเบ้า ไม้ที่หักนั้นหล่นตบลงไปด้านล่าง แกทำท่าจะลุกขึ้นแต่ว่าสายตาที่มองลงไปด้านล่างนั้นกลับเห็นคนที่อยู่ด้านล่างทำท่าก้มๆลงไปดมๆที่ท่อนไม้ที่ตกลงไปเมื่อครู่ เหมือนสงสัยว่าท่อนไม้นั้นเป็นอะไร สิ่งที่ทำเอาแกตกใจจนขนลุกนั่นก็คือร่างที่ก้มๆอยู่นั่นมันดันมีหางโผล่ออกมาด้วย แถมหางมันสามารถแกว่งไปมาได้ไม่ผิดแน่ๆแม้จะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้มาก่อนแต่เวลานั้นไม่จำเป็นจะต้องเสี่ยงอะไรทั้งสิ้น แกเชื่อในสิ่งที่ตาแกเห็นในขณะนั้นเอาไว้ก่อน รีบยกปืนสับไกโป้ง ด้วยแรงกระสุนของปืนลูกซองยาว ร่างที่กลมๆอยู่ก็ถูกกระสุนเข้าไปถึงกับหัวทิ่ม แต่ก็ลุกพรวดขึ้นมาทันที เหมือนกระสุนปืนไม่ได้ระคายผิวมันแม้แต่น้อย มันยิ่งแสดงอาการโมโหสุดขีด ทำท่าจะปีนขึ้นมาแต่ว่าปีนไม่ได้ ครูน้องมั่นใจทันทีว่าร่างที่เห็นนั่นมันไม่ใช่คนแน่ เพราะว่าสายตามันเริ่มจะแดงฉานออกอาการดุร้ายจะเป็นอะไรก็ช่าง วิชาอาคมที่ชาวบ้านได้สอนให้จึงถูกพร่ำบ่นพึมพำพึมพำขึ้นมาอีกจนได้ เป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนสองสามนัดที่ล้วงออกมาจากกระเป๋าเป้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็คงต้องทำในเวลานั้น ก่อนที่จะยัดกระสุนเข้าไปใหม่แล้วก็ยิงทันที ปัง กระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้า ของร่างที่ยืนแงนหน้านั่นอยู่มันหงายหลังผึ่งล้มทั้งยืนแล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาอย่างช้าๆ เลือดสดๆไหลเปิดเต็มหน้าก่อนที่ร่างมันจะกลายไปเป็นเสือหลายผาดก่อนทันที ครูน้องถึงกับร้องเหวอแต่ก็ยังตั้งสติใส่กระสุนแล้วก็ยิงเข้าไปอีกครั้ง ปัง กระสุนพุ่งเข้าไปกลางแสกหน้ามันอีกราวกับว่าตั้งใจ แรงกระสุนพุ่งทะลุออกใต้คางเป็นรูใหญ่ ทั้งแรงกระสุนและอาคม รวมกันเป็นหนึ่ง จนร่างเสือสมิงที่เห็นนั่นมันนอนฟุบแน่นิ่งไป ก่อนที่ครูน้องจะรีบใส่กระสุนแล้วยิงซ้ำเข้าไปอีกครั้งเพื่อความมั่นใจว่าเสือสมิงนั่นมันตายแล้วจริงๆไม่เพียงแค่นั้น บนนั่งห้างที่ด้านหลังของแกเอง ก็มีเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตขึ้น เหมือนกับว่ามีคนอยู่กับแกบนนั้นด้วย พอหันกลับไปมองก็ต้องร้องลั่น ตกใจหงายหลัง หล่นตบลงไปอยู่ที่พื้นด้านล่าง ร่างแกหล่นลงไปทับอยู่บนร่างของเสือสมิงนั่นเข้าพอดีโชคดีที่แขนขาและคอไม่หักตาย คว้าปืนได้ก็รีบวิ่งออกไปจากที่นั่นทันที พร้อมกับมีเสียงหัวเราะลั่นด้วยความสะใจดังไล่หลังมาจากบนนั่งห้าง ที่แกเห็นเป็นร่างดำคล้ำเลือดช้ำหนอง ดวงตานั้นแดงก่ำไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันเป็นผีและหน้าตาของมันน่าจะเป็นคนเดียวกันกับเสือสมิงที่มันแปลงมา คงจะถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายมาก่อนนั่นเอง แต่ว่ามันคงจะไม่สามารถออกไปจากบริเวณนั้นได้ ดวงวิญญาณมันคงจะผูกติดอยู่กับนั่งห้างนั่น พรานชาวบ้านถึงได้เคยสั่งเอาไว้ว่าอย่าได้ขึ้นไปบนนั่งห้างเก่าเด็ดขาด หากว่าไม่ใช่นั่งห้างเดิมของตนเอง อาจจะเจอแบบเดียวกันกับครูน้องได้ เรื่องพิธีต่างๆและวิชาอาคมก็มีความสำคัญอย่างมาก หากว่ายังไม่อยากกลายเป็นผีเฝ้าป่าครูน้องวิ่งออกมาไกล แล้วก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เมื่อคิดว่าผีร้ายนั่นคงจะไม่ตามมาแน่ และเพื่อความปลอดภัยจากสัตว์ร้ายอื่นๆด้วย จนรุ่งเช้าจึงได้รีบกลับเข้าหมู่บ้านทันที แต่แกก็ยังเข้าไปนั่งห้างส่องสัตว์อยู่อีกเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เคยประมาทอีก และปฏิบัติตามคำสอนของพรานชาวบ้านทุกครั้งที่เหยียบย่างเข้าไปยังผืนป่า